เฮ้ยทำเล็บด้วยวะ เล็บเจลลาย S ลายโซโล เคส iPhone ก็มี iPhone X iPhone XS นี่อะไรอะ เข็ม อ๋อ เข็มกลัด เข็มกลัด iPhone ไม่เชื่อมียันกรรไกรตัดเล็บเลยวะ กรรไกรตัดเล็บไหม Made in Japan ด้วยนะ 935 เยน เฮ้ย อันนี้น่าสน 660 เยน พวงกุญแจหมวกฟางแบบง่ายๆเลย อันนี้น่าจะต้องจัด นี่อะไรวะ ไม่รู้ว่าประโยชน์คืออะไรอะ รู้แค่มีลูฟี่กับคิคุ แต่มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ ต้มหูอุตะ ต้มหูอุตะหมดเลย เฮ้ย อันนี้ น่ารักจัด แผ่นอะคริลิก Thousand Sunny โหยน่ารักจัด ฉากหลังเป็นทะเล น่ารัก น่ารัก แต่วางไหนอะก็ซื้อไป ไม่มีที่วาง เนี่ย สติกเกอร์แน่เลยนี่ น่าจะใช่ นี่ไง 24 ชนิด 48 ใบ อ๋อ ก็มีคือเหมือนกับมีอย่างละ2แผ่น 1,100 เยน ไอ้เหี้ยไม่ถูกอะเนี่ย นี่ นี่แบบขาวดำ อันนี้ก็สวย แปะนู่นแปะนี่ อันนี้ onepiece การ์ดเกม starter deck ชุดบิ๊กมัม แต่เราคงไม่ได้เล่นหรอกชาตินี้ มัน pay per win ไปหน่อย ตามสไตล์การ์ดเกม อันนี้อะไร อ๋อ น่าจะเป็นแบบ สุ่มฉากในการ์ตูน จะได้ฉากไหน เท่าไหร่เนี่ย 550 เยน นี่สุ่มอีกแล้ว สุ่มการ์ดสะสม 550 เยนเหมือนกัน นี่ สุ่มได้หลายตัวอยู่ อันนี้ก็สุ่มเข็มกลัด มันชอบให้สุ่มเยอะยังวะ นี่ตัวอย่างอยู่นี่ เข็มกลัด แต่ต้องสุ่มนะ อันนี้ที่คั่นหนังสือเหรอ อ๋อ สติกเกอร์ สติกเกอร์เซ็ต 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 นึกว่าที่คั่นหนังสือที่สติกเกอร์ แล้วเป็นลูฟี่หมดเลยเหรอ ไม่รู้ว่ะ อันนี้ Post-it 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 น่าสนใจ Post-it น่าสนใจได้ใช้ เทปสารพัดประโยชน์ มีหลายลายเลยเทปตรงนี้ ลายวานโนคุนี้ก็มี ใช่ไหมซาโบ นี่ก็สมุดโน้ต สมุดโน้ต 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 Post-it สมุดโน้ต Post-it สมุดโน้ต Post-it โย สมุดโน้ตโคตรเท่ S แต่ชอบสมุดที่เป็นลายอย่างงี้ป่ะ มันดูแบบ เท่ดีอะ คุมธีม คุมโทนสี 440 เยน นี่อันนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ นี่น่าจะเป็นสมุดโน้ตแบบฉีกได้ เขียนแล้วก็ฉีก เขียนแล้วก็ฉีก นี่แฟ้ม book แฟ้มนี่เดี๋ยวโดนแน่ แต่ว่าลายไหนเดี๋ยวดูก่อน แฟ้มแฟรงกี้ครับผม อุซบ อันนี้เท่ว่ะแบบ รวมพวกหน้าปกอะ เท่เท่เท่อันนี้เท่จริง สวยด้วย ลายซันจิ ลายอึตะฟิล์มเลส นี่ซ้ำนี่ว่ะ ดูเข็มกลัดที่สุ่มดิ คือแม่งมีโคตรเยอะอะ ลายแม่งเยอะมาก คือลายมันเยอะเกินที่เราจะคาดหวังว่าเราจะได้ตัวที่เราอยากได้อะ ดูดิ ไอ้เหี้ยมันจะไปได้ได้ยังไง ถามจริง ถามจริง จะได้ได้ยังไง แล้วมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้เต็มเลย ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงว่ะ ไอ้คนทรยศ แม่งเอ้ย แฟรงกี้ เอาไงกับแม่งดี นี่ใครอะ บุ๊กเหรอ ไอ้เหี้ยสะดูไม่ออกเลย ดูการประดับตกแต่งร้าน อย่างสวยงาม ฉากต่างๆในการ์ตูน โห ฉากตำนานเว้ย ฉากนี้ ฉากตำนานเว้ย ใครไม่ร้องไห้คือมึงไม่มีจิตใจเว้ยฉากนี้ ของจริง โคตรเจ๋ง นี่ โอเด้งแบกเก้าปอกดาบแดง ชอบการตกแต่งมาก เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆคือแบบแฝงไปด้วยไอเดีย แฟ้มลายหน้าปกเลย เล่มที่105มั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้ เฮ้ย โนโรโนอา แฟ้มคือมีหลายลายมากน่าต้องติดไม้ติดมือไปบ้าง เป็นสิ่งที่ได้ใช้ ไม่ต้องซีเรียส แฟ้มโคตรเยอะ นี่ก็เป็นแนวแบบแผ่นโน้ต เหมือนสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นแนวคุมธีมแบบวานโนะคนนี้กับฟิล์มเรดซะเยอะนะช่วงนี้ ก็เข้าใจได้ ปากกาก็มี ก็คือปากกานั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ นี่ เล่มล่าสุด รวมเล่มล่าสุด 105 เพิ่งออก ก็ตั้งขายที่ช็อปไปเลย มีแฟ้มด้วย แฟ้มลายหน้าปก เฮีย แคนวาสที่มีในตู้โชว์ ลูฟี่ตาอย่างสดใสเลย แล้วทำไม ข้างหลังแฮนค็อก มีกองของก็อดเอเนลวะ มึง fan art ปะเนี่ยฮะ ไม่ถูกนะจ๊ะอันนี้ 5,940 เยนนะ เนี่ย เป็น canvas อะ แต่ก็เฟี้ยวนะเอาจริง แต่ซื้อไปจะวางไหนเท่านั้นแหละ นี่อะไรอะ โฮกะโนะ อ๋อ ฉาก ในการ์ตูน ปริ้นออกมาเพื่อสร้างคุณค่า นี่ 15,000 ล้าน มันเป็นรายได้ใช่ปะ ไม่ใช่ค่าหัวจริงอุตะ น่าจะเป็นรายได้ ถ้าจำไม่ผิด เขาเพิ่งเฉลิมฉลองกันไป หนังทำเงินจริงๆ นี่ แฉง เข็มกลัด โคตรเท่ สติกเกอร์แม่งเยอะชิบหาย แบบเต็มเต็มข้อ โคตรเยอะสติกเกอร์ นี่เนี่ยของช่วงนี้ของธีมวาโนะกับของธีมเรดอะเยอะมาก เยอะจริง 8 บิต 198 เยน โอเค พอซื้อได้ พอซื้อได้อยู่ เนี่ยโห มีหมดอะสติกเกอร์ ต้องมีถูกใจบ้างแหละ ดู ส่วนใหญ่เป็นสติกเกอร์เท่านั้นเลยนะ ตรงนี้ แล้วนี่อะไรนี่ นี่ก็สติกเกอร์เหรอ wall sticker นี่ไวนิลสติกเกอร์ 3D 2Y S ตัวละครต่างๆ สติกเกอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยสติกเกอร์ สติกเกอร์ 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 มันก็คงซื้อง่ายสุดอะเนาะ ไม่แพงมาก เฮ้ย มันเป็นแบบสติกเกอร์กันน้ำด้วยนะเนี่ย หนังสือการ์ตูนอยู่ฝั่งนี้จ้า แต่ก็คงยังอ่านไม่ออกว่ะ บอกตรงๆว่าอีกยาวไกล สุดๆ อยู่ฝั่งนี้หนังสือการ์ตูน แต่จริงๆเราก็สะสมนะ ซื้อมาเยอะอยู่ แต่ว่าอ่านไม่ออก เนี่ยมีครบ ซื้อที่นี่ก็ได้หนังสือการ์ตูน ดูดิ 105 เล่มแล้วนะตอนนี้ ยังเยอะ อ่านไม่ออก อันนี้มันคือรวมหน้าตัวละครเว้ย ทีเด็ดเลยอันเนี้ย หนังสือรวมหน้าตัวละครมี 20,000 หน้า สำหรับใครที่แบบอยากเรียน animator อะไรอย่างงี้ก็มาซื้อไปสะสมได้นะ โอ้ รวมหน้าตัวละคร โคตรเยอะ DVD ก็มีนะ เฮ้ย บูเรยังมีเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ figure ของ POP เฮ้ย Portrait of Pirate Pirate Portrait กัดหนีบหนีบ ของคือเยอะแท้ นี่ไง POP Portrait of Pirate 19,000 เยน ต้องซื้อนี้แล้วไปจ่ายแล้วก็มาเดือน6 pre-order แน่เลย เฮ้ย จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์นี่ก็เท่นะ ดูดิ จิ๊กซอว์หน้ารอ อย่างซิ่งบอกเลย จิ๊กซอว์ประมาณ 2,000 เยนอันนี้ อ๋อ อันรอนี่ 3,700 เยนนะ จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ นี่ 2,000 ชิ้น จิ๊กซอว์ onepiece 2,000 piece งงอะดิ ก่อน time skip 2,000 ชิ้น 6,050 เยน นี่ก็น่าสนใจนะถ้ามีเวลาต่อ แต่ห้องแม่งแคบเพราะห้องแม่งแคบอะไม่สามารถต่อได้ นี่อันนี้เป็นพวก หนังสือ Color Walk แบบข้างในเป็นแบบ ตัวที่มันลงสี ก็เป็นของสะสมอีกชิ้นหนึ่งนะ จริงๆมันก็ออกมานานมากแล้วนะ Color Walk เนี่ยแต่มันก็ยังพิมพ์ใหม่เรื่อยๆ เพราะคนชอบเอาไปสะสม เป็นภาพแบบภาพสี นี่ไงมีเต็มเลย Color Walk Color Walk 1 2 3 4 5 6 เล่ม 7 8 โอ้ มี 9 เล่มแล้ววะ Color Walk ไอ้อันนี้ Vio Card นี่ไง Vio Card สาย onepiece น่าจะรู้อยู่แล้ว มันก็คือแบบรวมประวัติตัวละครเนาะ390 เยนต่อเล่ม คือถ้าซื้อทีมึงต้องซื้อให้หมดอะต้องซื้อให้ครบทุกลายอะเพื่อเอาไปประกอบกัน ได้เป็น Vivre Card นี่ตัวเล่มมัน คือถ้าซื้อแล้วไม่ครบก็ไม่รู้จะซื้อทำไมนะ Vivre Card เนี่ยสะสมมันก็ต้องแบบสะสมให้เต็มข้อ ออกมาให้เราเสียตังค์กัน นี่ อ๋อ นี่เป็นพวกเล่มพิเศษ onepiece ดอ อันนี้ไม่รู้ทำอะไรวะ ไม่รู้คืออะไร onepiece ดอ มี2เล่ม อันนี้500 quiz เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ onepiece คู่ควร แต่ภาษาญี่ปุ่นนะ แฟนพันธุ์แท้ onepiece ซื้อไปลองได้ onepiece Novel อ๋อ onepiece Novel เต็มเลย อันนี้น่าสนใจ แต่อ่านไม่น่าออกอ่ะ น่าจะต้องอีกนานกว่าจะอ่านออก เอ้ยจ้า คนเริ่มเยอะแล้ววะ ไปช้อปปิ้งก่อนช็อป Mugiwara Store ที่ห้าง Daimaru Umeda ชั้น 13 นะ มาดูกัน แต่น่าจะตั้งอยู่ยาวๆแหละ ไม่น่าจะเลิก แล้วก็ไม่น่าจะเจ๊งด้วย โอเค วันนี้ประมาณนี้ ลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วนะ ฝากไปกดไลค์ไว้กันด้วย คอนเทนต์ไหนชอบ คลิปไหนชอบ โดยเฉพาะของกินอะไรเงี้ย กดแชร์ให้ด้วย ใช่ไหมลูฟี่ วันนี้ประมาณนี้แหละ อย่าลืมคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เพจ Facebook ไปตามด้วย ฝากที ถือว่ากูขอแล้วกัน เจอกัน บายพร้อมลูฟี่ เจอกัน บายบาย